มาครับวันนี้ก็มาเติมนะครับ หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะฮะขั้นตอนแรกก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับแล้วก็เป่าด้วยปืนลมนะครับฟืดฟืดฟืดแบบนี้เลยนะฮะฟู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 เปิดดีๆนะฮะเป่าเลยครับปูปูเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็น้ำมันเครื่องก็จะไหลหยดลงมาติ้ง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 แบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ ยกลิฟต์ขึ้นนะฮะ ตืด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 แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขันน็อตครับขันน็อตอ่างน้ำมันเครื่องนะครับขันปื๊ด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 จังหน่อยสักนิดนึงก็ทำความสะอาดครับแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องลงไปนะฮะนี่นะฮะเป็น 5W30 ครับเกรด 100% อ่ะสังเคราะห์ร้อยเนาะอย่างดีเลยนะครับนี่ก็เทลงไปปืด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 นะฮะแล้วก็เหลือไว้ครึ่งนึงนะครับก็เติมนะฮะเติมหัวเชื้อน้ำมันเครื่องลงไปนะฮะปืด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 นะฮะ มันยังคาอยู่นะฮะมันยังคาอยู่กับผสมน้ำมันเครื่องเข้าไปอีกนะฮะนี่เขย่าเขย่าผสมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับแล้วก็เทลงไปเลยนะฮะปืดปืดปืดแบบนี้เลยนะฮะ นี่เทไปแล้วก็ผสมน้ำมันเครื่องแล้วเขย่าเขย่าเขย่าเอาให้ทุกเม็ดนะฮะนี่ผสมลงไป นะครับปืดปืดปืดแล้วก็นะฮะเทน้ำมันเครื่องตามลงไปปืดแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ มันเป็นหัวเชื้อลดควันขาวนะครับ อย่างดีเลยแหละนะฮะ ลดได้อย่างดีเลยผมบอกเลยว่ามันลดควันขาวได้จริงๆนะครับเติมลงไปทุกหยดนะครับบิดขวดด้วยไหมนี่โอเคครับคลิปนี้ก็เติมหัวเชื้อน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ